ขาจะนยุ่งต่อไปนำนอยแช่กันลส่งทั้งนี้นำมาเงินจจงไปย้าเวจะดื่กับสุขสอกนวนก็คนนึกตวที่กีดวาตวนอดสจอนมาแกกับปอตักีดสจอดูมสุวกับปอฮ่าตัมนยจงีมันก็ปจ้องอไกตัวไปยอริปัดตอตูกเบนก็จะเลสิงห์ขอตอตุลูกามันตัวต้องรับจอ Inilah Jom ke orang susah Nak buat lakon Nak buat gambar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  tak buat Nak buat Nak buat gambar Nak buat Nak buat gambar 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 Nak kau gambar Nak Nak buat gambar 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 Nak Sudahlah weh satu kerja aku ni. Puasa lepas semua weh. Jok pola. Aduh, tak ada. Lepas galam nyedong. Hari ni makan upah nyedong demo je. Bukan. Bukan kerja nyedong hadiri ni. Nampak semua ni nyedong hadili demo. Lepas tu mula kaya rumah jadi hitam. Jadi aduh. Hitam pui. Tengok ho. Jatuhkan ya, muka tangan hitam. Nampak hitam. Eh letih jadi madam dah ni. Anak pun kena pera tu Laki pun kena pera Tak ada buat apa duduk sahaja Aduh Benda buat geno Haa Gini ni kita Ni kerja orang lain Aduh ni lepas jaduk demo ni Kerja orang lain berada Tak kena ni kutik kecan Kutik ronek Kutik Baja apa lagi tu Haa Baja gitu Haa takpelah Aku nak kisih rumi berada อดเล่ะอะกูไม่ลูก็ยัดเตะยัดตบก็ได้ม่สาปตายเราะฉันกุมมีนแล้วฉันกุมมีสัสวัตอถูดูสีแก่ทางอารมณเบ่งกต่อถูดูแค่ตายยังใรก็ต่อชาบีมาแกลตัวฮ่าโจฮ่ามฮันนิ้ลามาจังจังยี่ลูกภาษาหนิมาเกี่ยวฟังจะจบแค่ปั้นี่ไม่เชื่อกุมมีสัสจะเลิาทุ่งนน ก็หมดที่นั่นนี่น่ตกก็ตรย่อได้าวดู้าวใช้ก a ไักไม่จยบ่กุเพื่อมาลกอนนี้่เพื่อว้าวเนกที่ไม่อาเจะพุกเอลูอก็สงกันต้่อาจอก ู้ห้าจำปอนดี้าหนิไม่ชื่อคืไม่ซีหนิงตาดึงกับตาจบเลยสกอโฟกเลยจัดเกินกอนอมาแคมป์ปองนี่ตาจบเลยสกอโฟกต่พอล้ววววจะเลิศไปแตงหิเตะโฟหิเตะปานะโฟปานะมุขขบมุขแตงหันเวลาคันหนนี่เราดูเชีที่จบยากกว่าีป้าจ้ะฮู้ดอวินิเงคุณเอาว่าจะเลิศไปแต่ Kuasa gelap yang saya tak nak buat TV Star Muka itu habis mu Tak ada kerja tak ada boleh pau gini ni Tak habis Alolah, kerja tak nak boleh pau gini Masa lepas ni, panak panas-panas oh, Muka boleh detail lah Mereka kaya, weh lah Dah, nah, nah, dah. Ha, dah ha. e, no, mm, kat ni lah dah? Haa, dah jauh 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 Haa, Hmm, muda, kita jauh lo cuming deh Ah, pena-pena, kata kui tel kui ni. Pasal te semua, tak nongak lah mana hite aku dok kido gigi dok. Mu aku aku dah kerja jua bagai rumi yang ngok eh. Mana? Kuagi mu tak kira, nak kira, nak kira kalau wijang ngok ah. ตัวไม่ก Works mm hmm. <S <S ็ัวกี่มงฮ่ากี่นั่นหดออกาแมันก็จะงอคู่ป้องอันนี้ด้เนี่ยสปะเนี่ยจากกตีบิวตี้ช็อปเนี่ยฮ่าแต่ถึงจะได้งอจางก็จะเกี่ยฟองเขาอย่างดี Darah. Ha. Pekak tu joh gi ke putih jangak. Selalu lu dah sini. Apa dah? Tujuh gigi tak jumpa melah. Ha tak apa. Ha. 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 Ha.

7000 puteh 7000 puteh kaligo. Yang abek tunas <coughs> ayokku. Ha aku nak gimik pula ni. Nak gimik pula. Okeh, pai nak mandi la mung dah. Gancok, mung nak la mudaran. Nak gimik pula nak kira ke? Nak kira. Lu gad di pakai air ya kat darah-darah. Tak payah, aku tak kira lagi mung. Ha. โอ้พวกนี้ปะการุเช็ดตุเตนดูจอกิปตุเตนสระดอกมากันเฮ้ยตุเตนดูบูดเท้าพานิ้งเฮน้องมีบาดเนา้อไหมกตัดตุตอของนย่าบาดเด็ดลูดออกฮะตัดตุเตนหาเกิดเท้ากลนี่เนาะมันนี่จูดอกอาสุกยอดเนาเล่นที่ดิบเลยไปเลยสิเด็กอากมันนอนอยให้มันนกใจเยอะๆมันนอนมานเดียดนี่กระใจโดนมันนอนมาดิยูนเด็ดด้าเป็นต้นาะบาโบโอนะต้องการความถามไม่ทีนึงนะฮ่ามือสีนีปะการุดเตนนี่มาดันเนาะเมกี้มันนี่สลุดออกสับเตะแล้วเกิี่ กลูนาปูเตสกับโลชั่นปูเตปูเตวายเทนนิ่งคลาสข่าวจริงๆค่ะหลายคนถามมาดาใช้อะไรตัวนี้เลย <S <S ทีนี้มาดูรงงานกาแฟนะคะตัวแทไลี่ใหญ่ที่สุดเลยนะสามจังหวัดใครที่จะเปิดวินเ,เ,เปิดอะไรทักมาหากะได้เลยนะคะตัวนี้มาดามัด้รับรองว่าข่าวจริงเมื่อก,ก่อนนั้นใช้ตัวอื่นไม่ข่าวแต่ว่าใช้ตัวนี้ขาวเดี๋ยวจะมาถามสำรับคุณกะบ้างว่าใช้เราเพื่ออะไรบ้างตัวนี้กะฟ้า ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสแล้วก็ความชุ่มชื่นแล้วก็ไอ้พวกจุดด่างดําอะไรอย่างเงี้ยหายหมดเลยนะคะภายใน7วันค่ะค่ะถ้าใครไม่เชื่อลองใช้เพราะมาดําลองมาแล้ว7วันขาวจริงถึงเลือกมาใช้ต่อ